ขอบคุณสำหรับบัตรเหมาด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณอย่างสูงแล้วกันนะครับแนะนำผลงานเพลงเข้ามาได้นะครับผมอีกสักช่วงหนึ่งประมาณ5
ครับผม
ทุ่มครึ่งเดียวเราปล่อยฟรีกันเลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมบัตรธรรมดานะครับยังจำหน่ายกันอยู่นะครับด้านหน้าเวทีท่านใดที่บัตรรู้สึกว่าล่องรอยไปกระเป๋าแล้วก็เตรียมเติมได้เลย
อ่าฮะ ซื้อได้เลยแล้วกันเนาะ
นะครับผม20 บาทเท่านั้นเองเนาะวันนี้ใครซื้อเยอะรับรองว่างวดนี้ถูกรางวัลที่1กันแน่นอน
ครับผม
ตุนให้เต็มกระเป๋ากันเลยทีเดียวนะ <laughs> ซื้อวันนี้ใช้วันนี้นะคุณพี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนสีบัตรกันด้วยท่านใดก็กะว่าไปใช้พรุ่งนี้นี่ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเปลี่ยนสีเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยววันนี้เราใช้สีฟ้าพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วยนะ
นะฮะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามานะฮะสนุกสนานได้เต็มที่เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เมื่อสักครู่ขอบคุณน้องๆวัยรุ่นด้วยแล้วกันนะขึ้นมาหนาแน่นเลยทีเดียวนะฮะ
ขอบคุณครับ ใช่
อย่างน้องๆไม่ขึ้นมานะพวกเราคิดว่าไงด้วยแม่จัดเดียวฮะ
อะไรสิ
คิดว่าวงจะไปไม่รอดก็ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
นึกว่ามานั่งดูลิเกกันเนาะ
ครับผมฮะพอดีนะฮะผมอาจจะเหมือนสอนรามไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ
อ่า
คนอะไรยอมตัวเองก็เป็น
<laughs>
นะครับผมอย่าลืมครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาได้เลย
อ่าฮะ
อย่ามัวแต่นั่งเขินนั่งอายอยู่นะฮะบัตรเราก็จำหน่ายไม่แพงเลยแล้วกันนะครับผม
ใช่ อ่าครับผม
เราจับเป็นรอบภาษาผลงานเพลงแล้วกันนะฮะ
อืม
บัตรเหมาก็100 บาทนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดอยากจะเต้นทั้งคืน150 บาทเท่านั้นเองแล้วก็เก้าอี้นะครับผมมีจำหน่ายอยู่เยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าเต้นแล้วเมื่อยแข้งเมื่อยขานะครับผมแค่20 บาทเท่านั้นเองเอามานั่งได้เลยแล้วกันนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวเราต่อไปนี้นะผมบัตรธรรมดาแล้วกันเราจับเป็นรอบๆนะฮะบัตรธรรมดา2 รอบบัตรเหมา1 รอบ ใครที่อยากสนุกอยากจะยังไงก็เขียนบัตรตั๋วเข้ามาได้เลยถ้าเราเล่นได้นะเพลงอะไรเราเล่นให้เราเล่นให้แน่นอนแล้วกันนะ
อ่าฮะ
ถ้าเราเล่นไม่ได้เราก็ยืนนิ่งๆทำตาแป๋วๆไว้แล้วกันเนาะ
เราพยายามจับทดแทนให้แล้วกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องๆได้นั่งสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ตั้งแต่2 ทุ่มแล้วยังไม่ได้นั่งกันเลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ให้น้องๆลงไปซื้อน้ำซื้อท่าสักหน่อยหนึ่งด้วยกันนะเพราะอากาศตอนนี้อบอ้าวเหลือเกิน
ครับผมเราอบอ้าวเนาะ
ครับผมขนาดเราอยู่ด้านบนทียังร้อนเลยนะฮะพัดลมก็มียังร้อนเนื้อกันนะครับผม
ครับผม
พี่ๆด้านล่างถ้ารู้สึกว่าร้อนนะถอดเสื้อเหวี่ยงได้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับผมพรุ่งนี้ในวันที่ 12 นะครับวันแม่นะครับพบกับน้องๆนางรำกับทีมงานฝันใจตานกงนะครับแล้วก็ทีมงานชุมพูนุชนะครับแล้วก็ดาวจรัสแสงนะครับสำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้นะครับผมก็มาร่วมสนุกมาให้กำลังใจน้องๆนางรำกันได้และกันนอกบ้านใกล้เคียงหรือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้รีบกลับต่างจังหวัดก็มาร่วมสนุกมาร่วมทำบุญนะครับงานประจำปีก็ตรงกับคืนวันนี้ค่ำคืนที่ 7 ของงานนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นที่
ครับผม
8 ของงานด้วยซึ่งตรงกับวันแม่ด้วยพรุ่งนี้ก็ต้องมีหลายๆท่านนะฮะต้องพาแม่มาปิดทองกันแน่นะครับผมก็พรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับน้องๆนางรำทั้ง3คณะเช่นเดิมแล้วกันนะครับรอบนี้บัตรธรรมดารอบนี้ขออนุญาตจัดเป็นเมดเล่กันสักชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม บัตรธรรมดาเรียนเชิญรอบนี้เลยนะ
บอกใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกเธอว่าฉันรักเธอเต็มเดียว อาจจะเดียวไปหลายที เต็มที่ไปหลายเธอ จริงจะพอใจใส่เต็มที่กันไม่ต้องประหยัดหลังเงินเยอะอยากให้มองมือของเธอเธออย่าทำนึกยัง บอกคุณบอกใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกคุณว่าฉันรักเธอเต็มเดียว เต็มเดียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ บอกเลยทำไมใส่ให้ยังระเบิดให้ฉันเรียนเธอดีไหมอย่าหมดเกรงใจกันและสร้างกันไปใจอย่าทำยึกยัก ใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกคุณได้ว่าฉันรักเธอเต็มเดียว เต็มเดียวไปเลยพี่ เต็มที่ทั้งมีเงิน โลกทุกทำไมลาหัวใจเธอหน่อยที่ทางเธอก็อยากจะคอยเธออย่าให้ทำรอรีละเธอดีเธออย่ามัวไทยกัน ขอคนที่ใจมาช่วยกันแล้วกันนะ อยากเจอคนจริงใจอย่างนี้ไม่เท่านี้อยากเจอคนดีๆเท่านี้ ไหม ให้ยกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยขึ้นให้ชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิ่งนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ต้องกลัวเจอแต่คนลวงนอกกันเสมอ คนที่ใจจริงใจและไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ยกมือขึ้น นั่งเลยอยู่ข้างหลัง สองนิ้วอีกนิดพอจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องสอนนะเธอ มีแต่เราไม่เข้ารักเขาลงไม่ดีและมีไม่แถวนี้เราจงเสนอ คนนั้นจริงจากใจและฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจและมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เดี๋ยวพาพี่หมอกไปตีหม้อสักช่วงแล้วกันจ้า
ไปด้วย
ไม่ต้องมีดนตรีตีกันมาร้องเพลงดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล พรุ่งนี้เขามีงานแต่งกันละเจ้าสาวคนนั้นละเพื่อนฉันใช่ใครเอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่อิจฉาใครแต่แปลกใจที่ไม่ใช่บ้านเรา เส้นแค่แต่ผมละเห็นแต่ความยาวละผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขนาดมาเชียงใครทักมามันแฟนเราใครโอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่ไม่ใช่บ้านเรา ไม่ต้องมีดนตรีตีกันละมันร้องเพลงดังๆให้หนวกหูบ้านไกล ให้เราสุขสันต์วันวิวาห์ฉันไม่น้อยหน้าเมื่อคนละใจ โอ้ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดก็ปล่อยมันไป ฉันไม่ได้อิจฉาใครแต่แปลกใจที่น้ำไหลออกมา
หมดรอบสบัดธรรมดาเนาะก็ขอบคุณดูแลกันนะบัตรธรรมดายังอยู่อีกหลายรอบเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวรับรองว่าช่วงท้ายเราจัดกันให้แน่นอนนะครับผมจัดกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
อย่าลื แล้วกันนะครับผมก็จบจากเดือนสิงหาแล้วก็เราไปจะเจอกันเดือนกันยายนนะครับงานประจำปีวัดวังบัวด้วยกันเนาะ
ยังไงฮะ ครับผม
สำหรับวันที่1กันยาพบกับทีมงานเพชรโสภาน้องโบนะครับผมแล้วก็กับทีมงานกองเชียร์ลุงอรุณด้วยกันนะครับ
ครับผม
แล้ววันที่2นะครับผมจันแก้วเมืองเพชรแล้วก็พรพรหมนะครับกองเชียร์คอนเทนต์ด้วยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วก็วันที่3กันยารำวงขวัญใจตันโกงเพื่อนพิษวงทศวรรณนะครับแล้วก็กับทีมงานนาวาแบนด้วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
วันที่4รุ่งนภาแล้วก็เพชรโสภากองเชียร์รุ่งอรุณนะครับวันที่5เพชรโสภาจันแก้วเดอะคอนเทนต์นะครับแล้วก็วันที่6ขวัญใจตันกงนะครับแล้วก็กับทีมงานจันดารานาวาแบนด้วยแล้วก็ตบท้ายวันที่7น้องโบแล้วก็พรพรหมกับกองเชียร์รุ่งอรุณด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวรอบนี้ขออนุญาตจัดบัตรธรรมดาสักหนึ่งรอบแล้วกันเนาะแล้วก็บัตรเหมานะครับอีกสักครู่หนึ่งรับรองว่าจัดกันยาวๆแน่นอนนะครับอดใจรอสักครู่นะครับผมอย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนนะครับผมความสนุกความบันเทิงของเรานี่ยังอยู่อีกสุดเหวี่ยงกันเลยทีเดียวนะครับผมใดๆที่นะครับอาหารเริ่มแป้วแล้วเนาะร้านค้าพ่อค้าแม่ขายของเรายังไม่ได้เก็บร้านนะ
ครับผม ใช่ครับผม ยังไงฮะ ใช่ครับผม
เราก็จะเก็บร้านกันประมาณเที่ยงคืนด้วยนะครับผมก็ฝากอุดหนุนร้านค้าจะหิ้วกลับบ้านก็ดีเนาะ
อ่าฮะ ครับ
หรือท่านใดอยากร่วมกิจกรรมมีอะไรสาวน้อยตกน้ำนะอยู่ทางด้านขวามือของท่านเนาะตอนนี้ยังไม่ปิดบริการนะฮะ
อ่าฮะ
อ้าวเหรอ
ยังตกน้ำมันอยู่เมื่อสักครู่เดินไป
เขามีด้วยใช่ไหม
ผมไปปามารอบหนึ่งปลาเข้าหน้าผากพวกเลย
แล้วเมื่อกี้นี้เราผ่านมาเราก็ไม่เห็นซะด้วยนะฮะปลาได้นะผมสามารถตกน้ำปลาได้เอากลับบ้านได้เลยแล้วกันนะฮะ
เอากลับไปเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้ก็ปลาโป่งเราปลาได้ขอให้ตุ๊กตานะฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็นสาวน้อยตกน้ำเราปลาได้เขาก็ต้องให้เรากลับบ้านเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แต่พี่ชายด้านหน้ากูไปใหญ่เลยตอนนี้
อ่าฮะ
จะปลาได้ปลาเอาเลยแล้วกันนะฮะเอาได้ต่อไปนะผมบัตรธรรมดาอีกสักรอบแล้วกันเนาะ
ครับผมรอบนี้ขออนุญาตจัดเสนอในจังหวะรำวงกลองยาวกันสักหน่อย ไอ้หอยเสียงดีโหหน่อยเนี่ยหอยเนอะ เอามาเลย มาละวะ ของเขาของเราก็ไม่ กลองยาวเราไทยเสียงตะไคร้เรียกร้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจที่รับลวนหา สิ่งขับกลับร้องเหมือนใจที่ร้องเชิญชวนอยากจะพบแต่หน้านวล อยากจะพบแต่หน้านวลมาสุขสด พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเราเชิญมือกลองยาวสนุกราวนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทุกที ได้เวลาทวดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครั้ง วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ บ้านใหม่แม้คนจะไปทุกราจะคึกคืนเกลียวกราว จะคึกครื้นเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวก็เฮมา พี่ของหน้านวลมาร่วมขบวนลูกทุ่งกลองยาวตัดแป้งน้ำเอาจะรำกับสาวโสภาแต่ตัวสิงโตเขาก็โทรผ่านไปป่านชนี้จะสามไว้ ป่านชนี้จะสามไว้เหตุไฉนยังไม่เห็นมา ลูกทุ่งบ้านเราเราก็เรากันน่าดู จับจองป้องดูและน้องไปอยู่ในนา อย่าแอบเลยเธอเลยไปเกิดน้องยาวมาปลุกตั้งเดิมเขา รับกองยาวกับพี่ เอามาเลยมาละว่า เขาเราไม่ สังวังสีใสกันดังกันคิดถึงบ้านเกิด เธอให้โบกเร็วพัดเร็วละลอง คิดถึงโบก เคยนอนหัวใจไว้ จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้การทางที่นั้นฉันเคยอยู่ เดินเล่นที่ นี้ ไม่มีใครตั้ง วัดโพธารามอย่างจำสวยงามสง่า สักทีสักการะบูชา หัวใจต้องหัวลอพ่อคนไรการที่สามลา รักพ่อ พาราเสียงดัง น้อง ตอนเด็ก ยังเล่นที่เขา หลวงปู่ทุกเรา ได้แต่งกำลังโศกเขา อยากจากเขา ไปกราบโลกปันเกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเอาเหมือนเมื่อครั้งเอา หลวงปู่ช่วยหน่อย ขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสก ให้เป็นเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีเสร็จวัดพาราม
อยากไปกราบ ไปกราบรูปปั้นอีกที ก็ขออีกครั้งให้ใหญ่ยาวเอาเงินเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยบอก ขอพรให้ผมดังอีกที และช่วยเสกคาถา ให้แฟนและแม่ตาปานี หลวงปู่ช่วยดูช่วยดูสิทธิ์วัด
ขออนุญาตจัดพิเศษสำหรับผู้ที่มีอายุ30ขึ้นไปด้วย พอทราบไปบนทางน้องได้คือมานั่งทำตาเด็ก น้องอายุ30 30บวกไปยังสวย เมื่อเธอเปิดปากน้องเอ่ยทางทางละข่าวดังอาสวย ยิ้มยังหวาน สวยทุกอายุเลยนะครับผมว่า30
อ่าฮะ
40 50 60 70 80 90 เยอะไปนะ
โอ้โหเยอะไปแบบนั้น 90คงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกเนาะ
ขอบคุณด้วยกันนะครับสำหรับบัตรธรรมดานะครับผมเดี๋ยวเราต่อไปขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนเป็นบัตรเหมากันบ้าง
ครับผม อ่า
นะครับผมกับผู้งานโดยร่วมสมัยตามกติกาของเราเนาะบัตรธรรมดา2รอบบัตรเหมา1รอบด้วย
ครับผม
นะครับผม สำหรับท่านแรกที่เหมามานะครับกับ FC น้องติ๊ตีคนสวยเพชรโสภา2ใบด้วยนะครับผมกับ
อ่าฮะ
FC น้องอุ้มเพชรโสภานะครับผม FC น้องกุ้งนางเพชรโสภานะครับผมแล้วก็ตามไปด้วย
ครับ
FC น้องเกรซจันดารา1ใบด้วยกันนะแล้วก็ FC จันดาราเหมามา5ใบเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตามด้วย
ครับผม อ่าฮะ
FC น้องสักคูนะครับรุ่งนภาเมืองเพชรนะครับผมแล้วก็ตาม
ครับ
FC เจช้าง UFC คณะ FC เจ้าของวงเลยทีเดียวนะขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม FC รุ่งนภาเมืองเพชรด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านใดที่ร่วมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับผมก็
ใช่ครับผม
อีกสักช่วงหนึ่ง 5 ทุ่มครึ่งเราปล่อยฟรีกันแน่นอนจัดยาวๆกันเลยทีเดียวแบบไม่
อ่า
อ่าฮะ
ต้องลงเวทีกันเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้เดี๋ยวบัตรเหมาหนึ่งรอบรอบหน้าก็บัตรธรรมดาอีกสัก2รอบเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยปล่อยฟรีกันยาวเลยนะกันนะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ครับผม
แล้วรอบต่อไปรอบบัตรเหมาแล้วกันนะพี่ๆท่านใดอยากสนุกนะครับผมเรียนเชิญได้เลยนะฮะขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยนะครับผมที่เหมาบัตรเหมาตั๋วเข้ามาด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ FC น้องๆนางรำที่นั่งอยู่ณที่นี้ด้วยนะครับผมฮะที่เหมาบัตรเหมาตั๋วเข้ามานะครับผมเมื่อไหร่เราจะมี FC มั่งไม่รู้นะอาจารย์เดียวเนาะเอาแล้วกินเหล้าซะแล้วกูว่าแล้วเนาะ
ยืนพูดคนเดียวไปเลย
นะครับผมอย่าลืมนะกับรอบต่อไปรอบเหมานะฮะพี่ๆวัยรุ่นที่ว่าอยู่ด้านนอกนะครับผมถ้าได้เสียงผมแล้วนะฮะเรียนเชิญรอบนี้ได้เลยนะฮะรอบนี้เราจัดแบบร่วมสมัยให้เลยแล้วกันนะฮะสามงานเพลงเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ
ครับ
ลุกขึ้นมารอบนี้เลยแล้วกันครับวัยรุ่นจ๋า เธอกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีแล้วก็ดีใจไปแล้วแต่คนดีสวยแล้วก็ดูใจได้ที่เราวนแล้วก็เชื่อฉันเกินไปจะต้องนอนแล้วก็คืนสม เธออยู่กับฉันไม่ทำให้เสียใจฉันไม่เคยเจ้าชู้ฉันไม่เคยนอกใจพี่มันคนคงรับไม่ได้แต่มีปัญญาทำให้เธอฟังพอได้เธอแล้วเขาเปิดแผลก็ยืนดูแต่ กับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เจอคนดีก็ดีใจไปแต่คนดีสวยก็ดูใจได้ที่เราคนนั้นเชื่อเพียงเกินไปต้องนอนแล้วก็คืนสมดวงใจ รอบนี้รอบเหมาเรียนเชิญแล้วกันนะ ก็เราดูออกเธอนั้นเจ้าชู้และคิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาของมาคืนกูแต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจแล้วก็มานั่งมองในส่งฝันไปฉันลองไปก่อนบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนบอกเงินทองมีค่าความรักพี่ยังต้องทำงานไปได้พักเป็นเงินที่เธอเห็นค่าความรักเธอไม่ยอมก็เสียใจนะผู้ชอบฟังแดนผู้ชอบฟังรักไอ้แม่งามทำนี้ไปมีบัตรพอได้เธอแล้วเขาเปิดแผ่นแล้วก็ยืนดูแต่ เดินกับฉันไปก็ไม่เป็นไรแต่เป็นคนดีก็ดีใจแต่เป็นคนดีสวยก็ดูไม่ได้ที่เราคนมันก็เชื่อฉันเกินไปจะไปนอนจะมองคืนสมดวงใจ เอาเรื่องเชิญแล้วกันนะ ช่วงนี้เรามาปิดบนทีสักหน่อยแล้วกันฮะลุกมาช่วงนี้เลยจ้า ลาวลาวลาจะไปที่เราจะพาตัวเรามาเป็นแฟน ลาวลาวลาจะไปที่เราที่ถูกแม่น้องเอ็มเอ็ม ลาวลาวลาลาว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  ลาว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  ฉันชอบไปที่รักกินเหล้าเราแต่ฉันก็กินเจของรักทางบุญใหญ่น้ำเข้าท้องให้น้องได้ดูใจเย็นเย็นนะผมลาเลยลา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 จะไปที่เราจะมาตัวน้องมาเป็นแฟน ลาลาลาจะไปที่เรา แม่น้องแฟน ลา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  ลาลาลา ที่บอกว่าพี่เคยอยู่น้องผมเคยเป็นน่ารักหัวใจเราไปอยู่กันไปที่ห้องอยากพาไปอยู่น้องบ้านเลยฉันอยากจะกินแล้วแต่ให้เธอต้องติดตัวมากันเซ่ที่จริงนั้นตัวเธอที่ยังที่จริงตามไม่ยอมหลายวันนี้โดนมีแต่บางชุดที่หนักจะไปหาเราละอย่างนั้นที่จะไปเล่นในสตูดิโอแต่เธอเล่นก็มาเปิดเลยแล้วก็ขอที่ทุกอย่าง